ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านครับชะตาชีวิตของคุณนั้นในช่วงเดือน มิถุนายนตรงนี้อยากจะบอกให้ฟังแบบนี้ว่าก็ยังเป็นอีกหนึ่งเดือนที่คุณต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินมากๆนะครับเดือนนี้ถ้าเกิดบริหารเงินผิดพลาดแล้วเป็นอีกหนึ่งเดือนที่มีโอกาสที่จะ โอ้ยวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องเงินนะบางคนบริหารผิดพลาดนี้แย่งข้าวหมาแดกได้เลยนะจ๊ะฟังไม่ผิดหรอกจ้า <laughs> นะครับฉะนั้นเดือนมกราเดือนมิถุนายนสำหรับชาวลัคนาราศีกุมจึงยังคงเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะครับเออนะดาวเดินแบบเนี้ยต้องระมัดระวังต้องรอบคอบอย่ากระนั้นเลยดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะหรือดาวเจ้าเรือนการงานโคจรมาทับลัคนาอยู่และยังเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะด้วยก็จะมีงานมีอะไรให้ชาวลัคนาราศีกุมต้อง active ขึ้นใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมและมี plan ที่อยากจะทำอะไรมาก่อนหน้านี้เช่นงานที่จะต้องเดินทางแล้วจู่ๆมันหยุดชะงักไปในช่วงโควิดก็มีโอกาสจะได้เดินทางนะในช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ ในช่วงเดือนมิถุนายนตรงนี้ อย่างกันนั้นเลยนะครับชาวลัคนามังกรเออชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็ยังคงมีโชคดีอยู่ในเรื่องของโซเชียลโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นหมายความว่าคุณยังมีโอกาสที่จะหาเงินมีกำไรกำไรจากโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กตรงนี้ได้ด้วยนะครับดาวไปชุมนุมอยู่ในเรือนปุตตะถึงสามดวงไม่ว่าจะเป็นราหูเจ้าเรือนของคุณเองที่ได้ตำแหน่งเป็นปกิณกะโชคดาวศุกร์และก็ดาวพุธนะครับสามดวงตรงนี้ไปโคจรอยู่ในเรือนที่ห้าที่เขาเรียกว่าเรือนปุตตะนะครับแต่เดี๋ยวมันก็จะขยับของมันอีกแหละครับเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอยู่อย่างนี้ก็คือไอ้ดาวพุธกับดาวศุกร์ตรงนี้แต่อย่างไรก็ดีครับเป็นการขยับเดินหน้าถอยหลังที่ส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกุม พยากรณ์มาถึงตรงนี้จะบอกว่าที่ผมบอกว่าให้คุณระมัดระวังเรื่องการบริหารเงินเนี่ยนะครับก็จะแปลความหมายถึงความใช้เงินมือเติบของตัวคุณนั่นเองนะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีกุมเอาไว้หรืออีกนัยหนึ่งมันหมายความว่ารายได้บางส่วนนั้นมันไม่ค่อย เอ่อตอบโจทย์เหมือนช่วงที่ผ่านมาฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมจึงต้องวางแผนในเรื่องการเงินให้ดีคืออาจจะมีรายได้บางส่วนหายไปและอาจจะมีบางส่วนเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือชาวลัคนาราศีกุมผมถึงย้ำนักย้ำหนาว่าต้องใช้การบริหารเงินให้ดีนะครับเพื่อการเงินจะได้ขับเคลื่อนไปได้ด้วยดีตลอดทั้งเดือนมิถุนายนตรงนี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือดาวอาทิตย์นะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวที่ไปโคจรอยู่ในภพพันธุนะครับสิ่งที่จะเป็นตัวช่วยและเป็นสิ่งที่โชคดีของชาวลัคนาราศีกุมอีกอย่างหนึ่งก็คือ ดาว อาทิตย์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุคู่ครองจะมีบทบาทอย่างมากในการให้การช่วยเหลือในการแนะนำอะไรต่างๆที่ดีให้กับตัวคุณนั่นเองนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมใครที่มีความรักอยู่แล้วและมีปัญหามาก่อนหน้านี้ดูเหมือนกับว่ายังเคลียร์กันไม่ค่อยเข้าใจเป็นไปได้ว่าคนรักเก่ามีโอกาสจะติดต่อกลับมามาเคลียร์ใจกันว่าเราจะคบหากันไปอย่างไรต่อไปและสิ่งที่ผมพยากรณ์ตรงนี้จะอยู่ในช่วงประมาณวันที่สิบหกจนถึงวันที่ยี่สิบของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับในเรื่องของคู่ครองนั้นจริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเนื้อแท้ของชาวลัคนาราศีกุมนั้นคนที่มีครอบครัวหรือมีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็ดำเนินไปแบบเรื่อยๆครับไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนักเพียงแต่ถ้าเกิดคุณเดือดร้อนหรือว่าคุณต้องต้องใช้จ่ายเงินอะไรก็แล้วแต่คู่ครองยังเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้อย่างดี ส่วนคนที่มี ครอบครัวอยู่แล้วนะครับและมีการขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้มิถุนายนเดือนนี้เป็นเดือนที่เหมาะกับการเคลียร์ใจนะครับผมได้บอกให้ฟังไปแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังโสดนะครับที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมนั้นช่วงเดือนนี้มันบรรยากาศรู้สึกว้าเหวว้าเหวแบบแปลกประหลาดครับบางครั้งเราก็มีความรู้สึกโหยหาความรักแต่ในบางมุมเราก็อยากจะอยู่คนเดียวนะครับอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เอาบางทีจังหวะบางช่วงเนี่ยมันอยากรู้สึกคนเดียวไม่ค่อยอยากจะยุ่งกับใครเลยนี่คือชาวลัคนาราศีกุมแต่บางช่วงก็รู้สึกอยากจะมีคู่อยากจะมีแฟนอยากจะมีคนกุ๊กกิ๊กหนุ่งหนิงเข้ามาคือคนกุมอ่ะมันเป็นหนึ่งลัคนาราศีที่อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงอยู่แล้วฉะนั้นอย่าได้แปลกใจที่วันนี้เขาอย่างหนึ่งพรุ่งนี้เขาอีกอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับ สิ่งที่อยากจะบอกเพิ่มเติมกับชาวลัคนาราศีกุมนั้นดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนความรักโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุโคจรไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์แล้วดาวศุกร์ตรงนี้นั้นไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธและดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาของชาวกุมเอง เรื่องน่าแปลกอย่างหนึ่งของชาวลัคนาราศีกุมนะครับช่วงเดือนนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมสังเกตให้ดีอาจจะมีการติดต่อมาของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเราเคยรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วเขาห่างหายไปจู่ๆก็มีการติดต่อกลับมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเอ่อความรักของการติดต่อของคนที่เคยคบหากันหรือคนที่เคยจีบจีบกันอยู่แล้วมันห่างๆไปจู่ๆมันมีโอกาสที่จะติดต่อกลับมาหน้าตาเฉยเลยนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสามตรงนี้ สุดท้ายนี้นะครับขอแถมให้อีกอย่างหนึ่ง ลัคนามังลัคนากุมดาวอังคารเป็นทับลัคนาอยู่ดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดาวที่ทำให้เราใจร้อน ช่วงเดือนนี้ต้อง คิดทำพูดอะไรก็ตามด้วย เขาเรียกว่าด้วยเหตุผลอย่าไปใช้อารมณ์นำหน้า เพราะว่าดาวอังคารมาทับลัคนาราศีกุมเนี่ยมันไปอยู่ในเรือนของดาวราหู บางครั้งแล้วถ้าเกิดคุณไปมีโทสะง่าย อารมณ์เสียง่าย หรือเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรนิดหน่อยก็เอาเป็นประเด็นเนี่ยนะครับ ช่วงเดือนนี้จะส่งผลลบกับชะตาของคุณ ฉะนั้นพยายามนะครับยกระดับจิตใจตัวเองขึ้นมา อย่าไปหงุดหงิดง่าย มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆไป และเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมากๆเลย เพราะว่าดาวอังคารมาทับลัคเนี่ยต้องบอกไว้ก่อน มันจะทำให้หงุดหงิดง่ายครับ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ <laughs> ไปก่อนแม่สาวน้อย สวัสดีครับ ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิง ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคาร ร้านค้าต่างๆ รวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตา เกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้ง ท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี masterming หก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  นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับ และสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไป ก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกัน ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบกับความสำเร็จโชคดี เงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวัน ขอบคุณครับ